มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เศรษฐาปรี่เข้าไปทักทายอุ๊งอิ๊ง ครอบครัวชินวัตรก่อนเปิดทำเนียบหารือทูตอิสราเอล เมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ท้องสนามหลวง ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีสวดพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราช นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทักทายผู้ที่มาร่วมงาน จากนั้นนายกรัฐมนตรีเข้าไปทักทายและสวัสดี นายพรเพชร วิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา และกล่าวสวัสดีบรรดาองคมนตรีและข้าราชการหน่วยราชการในพระองค์ที่มาร่วมงาน ก่อนเดินไปทักนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย นายปิฎกสุขสวัสดิ์สามี นางสาวพินทองทาชินวัตร คุณากรวงศ์และนายณัฐพงศ์คุณากรวงศ์สามี ครอบครัวนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่มาร่วมพิธีในฐานะมูลนิธิไทยคม ก่อนไปถ่ายรูปร่วมกับแฟนคลับที่ขอถ่ายรูปร่วมกับนายกและภริยา อย่างไรก็ตามนะคะ ก่อนเดินทางกลับนายเศรษฐามาทักนางสาวแพทองธารอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะเดินทางออกจากสนามหลวงไปวางพวงมาลาเนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ถนนพิษณุโลกเขตดุสิตกรุงเทพ เศรษฐาปรี่ทักทายอุ๊งอิ๊ง ครอบครัวชินวัตรก่อนเปิดทำเนียบหารือทูตอิสราเอล ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ